เรียกว่าเป็นน้องคนเล็กของทีมเลยนะครับสำหรับไก่วิมลรัตน์ชนะพันธ์ middle blocker บอลสั้นของทีมชาติไทยนะครับ อายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้น ได้มีโอกาสไปร่วมคัดโอลิมปิกกับพี่ๆนะครับ โอ้โห แล้วพี่ๆก็น่ารักมากๆ อยากปั้นไก่ให้เก่งยิ่งขึ้น ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ middle blocker บอลสั้นของไทยเราคือ สามสิบ up ประมาณใกล้ๆกับเลข สาม นะครับ ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข แล้วก็จรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับ ก็ใกล้เคียงเลข สาม กันแล้ว จำเป็นต้องปั้นน้องใหม่อย่างไก่วิมลรัตน์นะครับ อายุ ยี่สิบ ปี และก็รวมไปถึงบอลสั้นคนอื่นๆด้วย ที่กำลังเสริมทัพมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อพัฒนาทีมชาติไทย ในสมัยที่ทัดดาวหัตถยาจรัสพรเนี่ยเลิกเล่นแล้วในอีกหลายๆปีข้างหน้านะครับ ดังนั้นเนี่ยการปั้นจึงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ โอเค เจเจ นุศราต้อมคำนะครับ ได้มีโอกาสมาร่วมคัดโอลิมปิกเช่นเดียวกัน เจเจ ก็เลยปั้นน้องซะเลย ปั้นเก่งซะด้วย แอดมินจะพาทุกคนไปดูคะแนนแรกของไก่วิมลรัตน์กันครับ ว่าจะน่ารักน่าลุ้นสักแค่ไหนไปดูกัน
To make some changes in this team. This team leading twenty-four sixteen, one side required. It goes again to the youngster, and it is Thailand are in full control here in Łódź, Poland, in this game against Korea. Yun. It's tight on the net for Pornpun. One-handed set. Oh!
อย่างไรก็ตามนะครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังเหลือแมตช์การแข่งขันอีกหนึ่งแมตช์นั่นก็คือเจอกับโคลัมเบีย ว้าว เชียร์กันต่อนะครับ เสร็จจากการคัดโอลิมปิกก็จะเป็นวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม ซึ่งเอเชียนเกมเนี่ยจะส่งนักกีฬาได้เพียงแค่ สิบสอง คนเท่านั้น ก็รอเชียร์กันต่อยาวๆครับ